สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันนก นกตัวพามาหลายปานนี้ นกขาวไปหมดเลยค่ะ ป๊าด ที่โซ สอนแต่งามเนาะ ไปแล้วค่ะนะ ไปแล้ว ไปลงอันจุดอื่นละ บ่ติเนาะค่ะเนาะ ทั้งปลา ทั้งหอย ทั้งกุ้งมันหลายอยู่พี้ หอยอันกิบกี้นี่ก็อันหลายๆ นะคะ หอยกิบกี้ตัวใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ อยู่นำท่าเรือนี่ก็ ป๊าด ติโท ลางเทื่อพี่ห่านเอาขึ้นมานี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ค่ะ ทางพี้เพิ่นบ่กินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อาจสิกิน แต่ว่าเพิ่นซื้ออยู่นำร้าน เพิ่นบ่ได้มาอันหาแบบนี้เสียค่ะ อ่ะ บินไปแล้วค่ะ บินไปแล้วก็ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีเด้อค่ะ